สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Room Service News นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าเช่นเคยค่ะ
ครับดึกๆก่อนนอนแบบนี้นะครับได้เวลาของการอัปเดตข่าวบันเทิงมาสร้างความบันเทิงกันนะครับ
ช่วงหน้าจะกลับมากับการเปิดตัวแบบชัดเจนของคู่รักซุปตาร์เกาหลีอีกหนึ่งคู่นะคะ ในช่วง SEOULiNSIDE ค่ะ
ส่วนสายช่วงนี้นะครับก็มีข่าวเกาหลีที่น่าติดตามไปดูกับพี่ออมเลยครับ
ค่ะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการเปิดตัวคู่รักซุปเปอร์สตาร์เกาหลีอีกหนึ่งคู่นะคะ จริงๆ คู่นี้เขาก็คบกันมาแบบเปิดเผย เพื่อนๆ วงในเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะคะสำหรับยูอีจาก After School แหมหนุ่มๆ หัวใจสลายนะคะ กับนักแสดงหนุ่มอีซังยุนนั่นเองค่ะ เปิดตัวอีกคู่หนึ่งแล้วค่ะสำหรับคู่รักซูเปอร์สตาร์เกาหลีค่ะ โดยล่าสุดมีรายงานว่ายูอีนักแสดงสาวนะคะและไอดอลแห่งวง After School กำลังเดทอยู่กับนักแสดงหนุ่มมาดเท่อย่างอีซังยุนค่ะ โดยข่าวการเดทกันของทั้งคู่นั้นมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากนะคะทำให้แฟนคลับเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็อกหักไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ แหล่งข่าวเปิดเผยว่าอีซังยุนนะคะขณะนี้เนี่ยมีอายุ สามสิบห้า ปีแล้วรู้จักกับยูอีที่อายุน้อยกว่า เจ็ด ปี ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ โดยหลังจากที่รู้จักกันได้ไม่นานก็เริ่มเดทกัน ส่วนการคบกันของทั้งคู่ก็แตกต่างจากคู่รักคนดังเกาหลีคนอื่นๆ เนื่องจากว่าคบกันอย่างเปิดเผยไม่ปิดบังค่ะ แต่ก็ถือเป็นเรื่องน่าแปลกเพราะว่าที่ผ่านมานี้ไม่มีสื่อ gossip สำนักไหนในเกาหลี ลงข่าวความรักของทั้งคู่เลย โดยยูอีและอีซังยุนเคยควงกันไปร่วมงานพรมแดงที่งานมาม่านะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ฮ่องกงเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่ตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ยังเป็นเพียงแค่พี่น้องร่วมวงการกันค่ะ
충격적 인 실화 를 바탕으로 한
เพื่อนๆและคนรู้จักของยูอีและซังยุนต่างก็เชียร์ให้ทั้งคู่คบกันแบบยาวๆค่ะเนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างก็ดูเหมาะสมกันดี
깜 짝 놀라는 반 전
แล้วก็ดูดีด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่านอกจากจะดูสวยหล่อแล้ว ทั้งอียูและอีซังยุนนะคะ ต่างก็เอ่อขออภัยค่ะ ทั้งยูอีนะคะและอีซังยุนนะคะ ต่างก็ตัวสูง แล้วก็ขายาวเหมือนนายแบบนางแบบเลย โดยตอนนี้นะคะ ทั้งคู่ได้รับฉายาเป็นคู่รักขายาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
배 경이 좀 다른 것 같아요. 드라마에서는 항상 그 따뜻한 느낌, 따뜻함을 항상 기본으로 그 베이스로 하고 있었는데 영화에서는.
นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกคบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันแล้วกันนะคะ